ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet โดยตรงนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้นะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินแบบนี้นะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมที่ Google Play Store นะครับเล่นได้เพียงแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับหรือใครไม่สะดวกนะครับก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับหรือว่าความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้เนาะก็สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยทางแอปไม่ต้องสมัครเลยนะครับเราดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บเข้ามาใช้งานถอนเงินได้เลยนะครับผมเราเข้ามาแล้วเนี่ยทางแอปเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นให้เราเนาะเราก็เล่นตามที่เขาแนะนำเลยนะครับเราก็เลื่อนตามที่เขาบอกนะเลื่อนรูปแม่ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะลูกหมาแล้วกันนะครับเลื่อนมาตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับเขาก็จะแนะนำในส่วนของการหมุนวงล้อเสี่ยงโชคนะครับก็จะมีในส่วนของการรับเงินสดนะครับเพชรนะครับผมแล้วก็กดหมุนได้เลยนะอันนี้ผมหมุนไปนะครับจะได้รับเป็นอะไรนะครับโอเคนะครับผมก็ได้รับเป็นเงินสดนะครับอยู่ที่ 0.01 บาทนะครับเราก็กดรับรางวัลมานะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เราใส่ในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับหรือว่าเบอร์ Wallet ของเราลงไปนะครับทั้งหมด10ตัวนะครับใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับถ้าคุณใส่ผิดก็ผิดเลยนะครับผมไม่สามารถรับเงินได้ควรตรวจสอบให้ดีหลังจากที่เราใส่เสร็จอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยก็ตรวจสอบเบอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ทำการกดถอนเงินเลยนะครับพอเรากดถอนเสร็จเราก็กดถัดไปด้านล่างตรงนี้เลยนะจากนั้นนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็แนะนำให้เรากดตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลมือใหม่นะครับผมรับเงินอยู่ที่ 0.15 บาทนะครับแล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะโอเคนะครับผมเราก็ได้ถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้เขาก็แนะนำให้เราถอนอีกนะครับเป็นเงินอยู่ที่ 0.01 บาทนะครับอันนี้ถอนได้ทุกวันนะครับถอนเงินได้ทุกวันเนาะเราสามารถเข้ามาถอนเงินได้ตรงนี้ทุกวันนะครับกดถอนเงินได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คนะครับให้เรากดไปที่คำว่าบันทึกนะกดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราทำการถอนไปเนาะการถอนเงินเนี่ยก็อนุมัติสำเร็จแล้วนะครับผมก็คือการถอนเงินเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของบัญชี True Money Wallet ที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้ามาเลยนะหรือใครที่ถอนครั้งแรกเนี่ยอาจจะรอประมาณ 5-10 นาทีนะครับเงินถึงจะเข้ากระเป๋าของเรานะครับผมอันนี้ผมได้รับมาเรียบร้อยแล้วที่ถอนไปเมื่อกี้เนาะกากบาทปิดไปเลยนะครับวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ให้เราลากรูปหมาตรงนี้ตามลูกศรเลยนะครับผมเล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของวงล้อเสี่ยงโชคนะครับเราก็หมุนเพื่อที่จะลุ้นรับเพชรแล้วก็เงินสดได้เลยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นเงินไม่เยอะนะแต่เราก็สามารถหมุนแล้วก็ลุ้นรับแล้วก็ถอนได้เลยนะครับผมตรงนี้ต้องดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอทุกครั้งในส่วนของการหมุนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกากบาทปิดไปก่อนนะเพราะว่า การดูวิดีโอเนี่ยค่อนข้างนานนิดนึงนะโอเคนะครับกดถัดไปนะครับสำหรับ600 บาทตรงนี้นะครับผมคลิกถอนเงินนะครับกดเข้าไปตามที่เขาบอกนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับในส่วนของการทำในส่วนของการเล่นเกมแล้วก็ดูวิดีโอนะครับตรงนี้ค่อนข้างยากนะครับผมมีภารกิจให้ทำ7วันนะครับมีเงินรางวัลให้ทั้งหมด 1,500 บาท ถ้าเราทำภารกิจผ่านทั้งหมดนะถึงจะทำการถอนได้แต่ถ้าถอนไปแล้วอันนี้ไม่จ่ายมานี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจ่ายหรือว่าไม่จ่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นเงินที่เยอะมากนะครับ 1,500 บาทนะภารกิจค่อนข้างยากในส่วนของวันที่6แล้วก็วันที่7นะครับวันที่6เนี่ยแนะนำเพื่อน2คนนะครับดูวิดีโอ130 ครั้งนะครับวันที่7นะครับ ดูวิดีโอ 2,000 ครั้งแนะนำเพื่อน200 คนนะครับมันค่อนข้างยากนะครับผมเลยไม่สนใจทำภารกิจตรงนี้นะครับถึงแม้ว่ามันเป็นเงินที่เยอะนะครับผมก็ไม่ทำนะครับเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะจ่ายจริงหรือเปล่าแล้วก็ภารกิจมันยากนะครับวงล้อเสี่ยงโชคนี้ขึ้นมาบ่อยนะทุกคนนะขึ้นบ่อยมากนะครับก็ให้เราหมุนเพื่อที่จะลุ้นในส่วนของการถอนเงินได้นะครับผมก็แนะนำให้ดูนะกดข้ามมานะครับสำหรับด้านบนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเก็บสะสมเพชรแล้วก็เอาเพชรเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับ 1.5K นะครับก็เป็นเงินอยู่ที่ 1,500 บาทไทยนะครับสูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับก็คือ 30K นะครับผม ตามนี้นะครับก็เก็บสะสมเพชรได้เนาะเราก็เล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะวงล้อเนี่ยขึ้นมาบ่อยนะทุกคนลองเล่นแล้วก็ลองหมุนดูนะมันได้รับเงินด้วยนะสำหรับเมนูนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองนะครับถ้าคนไปแนะนำคุณก็จะมีรายได้เพิ่มเติมนะครับจากการเล่นเกมนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้เงินเยอะและก็ได้เงินเร็วนะครับเราไปแนะนำเพื่อนต่อได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยคุณจะแนะนำใครก็ได้ที่เราไม่รู้จักก็ได้หรือคนที่เรารู้จักก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรารู้จักเสมอไปนะครับตามกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook เนี่ยมีกลุ่มเป็นร้อยนะครับผมเพื่อนๆลองไปค้นหาดูนะเขียนคำว่ากลุ่มงานออนไลน์โพสต์ฟรีบน Facebook นะจะมีกลุ่มเยอะมากแล้วเราก็ไปขอเข้ากลุ่มเขาแล้วก็เอาลิงก์ไปโพสต์ลงในกลุ่มหรือจะเป็นการทำเป็นรูปภาพไปโพสต์ในกลุ่มแปะลิงก์ให้คนเนี่ยดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราคุณก็สามารถทำได้นะถ้าคุณจะทำนะครับผมหรือใครที่มีเทคนิคการทำ YouTube นะครับทำคลิปวิดีโอแล้วก็ไปทำคลิปแล้วก็ลงใน YouTube ลงใน TikTok หรือว่าโพสต์ในส่วนของ Twitter ก็ได้นะครับผมอยู่ที่เทคนิคการทำของตัวเราเองและก็ความสามารถของเราว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำตรงนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนี่ยผมก็บังคับใครไม่ได้นะในส่วนของการเชิญนะครับก็บางคนอาจจะไม่ถนัดการแนะนำเพื่อนนะครับบางคนก็อาจจะมีช่องทางการแนะนำหรือว่ามีเทคนิคการทำอยู่แล้วนะครับก็ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เนาะแล้วก็เล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเล่นง่ายนะวงล้อเนี่ยก็ค่อนข้างบ่อยนะหมุนเพื่อลุ้นรับเงินได้นะครับผมกดถัดไปนะครับสำหรับกล่องของขวัญตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเปิดกล่องนะครับเพื่อที่จะรับเพชรนั่นเองนะครับในส่วนของการรับเพชรนะครับเราจะต้องดูวิดีโอหรือว่าโฆษณาทุกครั้งนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้รับเพชรมาที่ 2.57 นะครับกดรับรางวัลไปนะในส่วนของเพชรตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระเป๋านะครับตรง wallet นะตรงนี้นะครับผมก็เป็นเพชรที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับเป็นเงินบาทไทยที่ 0.72 บาทไทยนะครับถ้าเราจะมี1บาทเนี่ยคุณจะต้องมี100เพชรนะถ้าเราจะมี10บาทนะครับคุณจะต้องมี 1,000 เพชรถ้ามี100บาทจะต้องมี 10,000 เพชรนะครับผมค่อนข้างที่จะยากนะครับที่จะถอน 1,500 บาทนะครับก็ลองบวกลบคูณหารดูนะว่าต้องมีกี่เพชรนะครับในส่วนของเพชรนี้ก็ได้จากการเปิดกล่องการกดรับเพชรตรงนี้เลยนะครับซึ่งไม่สามารถรับจากการแนะนำเพื่อนได้นะครับผมนี่ฮะคือเพชรนะเมนูก็มีแค่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำตามที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้เลยนะครับยิ่งเล่นก็สามารถยิ่งถอนเงินได้นะครับผมถึงแม้ว่ามันเป็นเงินที่ได้ไม่เยอะแต่เราก็สามารถรับฟรีเข้า wallet ได้นะครับผมเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆได้นะครับใครที่จะมาหวังวันละ100 200 จากแอปนี้นะครับผมจากค่ายพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างยากนะถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเลยนะครับโอเคนะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ